ท่านประธานที่เคารพ ผมสงวน พงษ์มณีพรรคเพื่อไทยจังหวัดลำพูน ผมจะใช้เวลาที่ท่านให้มาเจ็ดนาทีเนี่ย พูดเรื่องใหญ่ ให้เห็นภาพว่าผม อยากจะให้มีการพัฒนาอย่างไร ผมจะพูดมาตราสามมาตรายี่สิบ และมาตราหนึ่งร้อยหกสั้นๆท่านประธานครับ ในมาตราสามท่านครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ย ได้เขียนยกเลิกกฎหมายหลายฉบับ แต่ลืมเรื่องสำคัญ ไม่ได้ยกไม่ได้ยกเลิก คำสั่งที่ สี่สิบสี่ ของ คณะผู้ยึดอำนาจ ท่านครับ คำสั่งที่เจ็ดเนี่ยนะฮะ เขาสั่งขึ้นมาเพื่อจะไปยกเลิกคณะกรรมการบริหารต่างๆของ เอ่อ กระทรวงศึกษา แล้วเขียนไว้ในข้อแปดว่าการยึดอำนาจมาบริหารเองเนี่ยจะยกเลิก เมื่อถึงเวลาประมาณสองปีเนี่ยต้องยกเลิกละ ข้อแปดนะ แต่ต่อมา ก็มี คำสั่งที่สิบเจ็ด เขียนยึดไปเลยไม่ยกเลิกโดยยกเลิกมาตราไปเขียนยกเลิกข้อแปด ก็คือยึดถาวรและให้อำนาจรัฐมนตรีเนี่ยสั่งได้หมดทุกอย่าง ทีนี้ผมคิดว่า หลังจากนั้นฮะ ท่านสังเกตให้ดีนะฮะ คำสั่งที่สิบเก้าที่ต่อจากนั้นมาเนี่ย สำคัญมากท่านประธานฮะ สำคัญยังไงฮะ เป็นคำสั่งที่เขียนเลยนะครับว่าการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการ การปฏิรูปกระทรวงศึกษาภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เขียนขึ้นมาถ้าเราไม่ยกเลิกเนี่ย กฎหมายฉบับใหญ่ที่เรากำลังเขียนเนี่ยจะเขียนได้ยังไง การยกเลิกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการทำลายอำนาจคสช.อะไรเลยนะครับเพราะในรัฐธรรมนูญก็บอกว่าแม้รับรองแม้จะรับรองม สี่สิบสี่ไว้เนี่ยว่าชอบรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยก็ให้แก้ไขได้โดยเป็นพระราชบัญญัติวันนี้ถึงโอกาสแก้ไขแล้วเนี่ยในมาตราสามผมเสนอว่าจะต้องยกเลิกคำสั่งที่สี่สิบสี่ของ เอ่อทางคสช.เนี่ยทั้งหมด เจ็ด สิบเจ็ดและสิบเก้าครับผม ส่วน ข้อต่อไปมาตราต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือมาตรายี่สิบ เมื่อกี้ท่านที่พูดไปแล้วก็พูดถึงว่ามันมีความจำเป็นต้องให้ สถานศึกษาเนี่ยเป็นนิติบุคคล มันสามารถเขียนได้ฮะถ้ามีคนแปรยติ มันสามารถจัดการได้เพราะว่าเราต้องการให้เขาทำอะไรให้หน้าที่ไปตั้งเยอะถ้าเขาไม่เป็นนิติบุคคลเนี่ยการให้หน้าที่ไปนั้นเนี่ยก็เท่ากับศูนย์ ทำอะไรไม่ได้ และสุดท้ายท่านประธานครับ ผมอยากจะพูดถึง ร้อยหก ร้อยหกท่านรัฐมนตรีบอกว่าเมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนนะครับว่าการจัดการโครงสร้างเนี่ย ยังไม่ได้เขียนไว้ชัดเจน แต่ร้อยหกเนี่ยท่านประธานครับ กลับมีการเขียนว่า กระทรวงนี้เนี่ย จะมีส่วนกลาง มีส่วนภูมิภาค และส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในภูมิภาค ท่านจะใช้ชื่อชื่อว่าศึกษาธิการจังหวัดหรือชื่ออะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะต้องอยู่ในตรงนี้ แม้ยกเลิก คำสั่งที่สิบเก้าแล้วเนี่ยท่านก็สามารถทำได้ แต่ที่ผมแปลกใจท่านประธานครับ ในมาตราหนึ่งร้อยหกเนี่ยฮะ กฎหมายบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมีอยู่มาตราหนึ่งเขียนว่า กระทรวงใหญ่สองกระทรวงเนี่ยไม่ให้ใช้กฎหมายที่บริหารราชการแผ่นดินนี้ ให้แต่ละกระทรวงคือทั้งกลาโหมและทั้งศึกษาเนี่ยไปเขียนพรบว่าด้วยการบริหารราชการกระทรวงของตัวเอง แต่ร้อยหกนี่กลับบอกว่าเป็นออกเป็นระเบียบเท่านั้นนะท่านประธานครับ ให้ง่ายๆออกเป็นระเบียบเลย มันจะขัดกับกฎหมายใหญ่หรือเปล่า มันต้องเขียนเลยไปปล่อยไว้ได้ไงครับ ท่านต้องเขียนเข้าไปเลยนะครับท่านกรรมาธิการ เพราะไม่อย่างนั้นท่านจะต้องไปแก้กฎหมาย การบริหารราชการแผ่นดินอีก จะกระทบกับกระทรวงกลาโหมอีก เมื่อกฎหมายหลักเขาสั่งว่าเป็นต้องเป็นพระราชบัญญัติคุณก็เป็นพระราชบัญญัติเขียนเองวันนี้คุณบอกไปเขียนเป็นระเบียบให้เป็นออกเป็นระเบียบ บอกว่าให้ให้จัดระเบียบบริหารราชการในกระทรวงศึกษา ภายในสองปีนี้เงี้ย จัดระเบียบหมายถึงหน่วยงานประจำทำนะฮะ แต่ถ้าเป็นพระราชบัญญัตินี่หมายถึงคนทั้งสภาเป็นคนทำ คนทั้งรัฐสภาเป็นคนทำนะครับมันหลากหลายความคิดมันมีความปกป้องผลประโยชน์การตัดสิทธิ์รอนสิทธิ์ของคนของหน่วยงานเนี่ยมันจะเกิดการถ่วงดุลอำนาจหลายๆอย่างเนี่ยมันจะต้องทำโดยเป็นพระราชบัญญัติครับผมและมันแก้ได้เพราะคำสั่งเหล่านั้นน่ะเขาเขียนชัดเจนในรัฐธรรมนูญว่าแก้ได้โดยพระราชบัญญัติ ท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็นเอกภาพ ของการบริหารการศึกษา แต่ว่าที่ออกมาแล้วเนี่ยผมก็งง ทำไมกระทรวงนี้มีสี่สิบมีชีสี่สิบเอ็ดตั้งหลายคน ผมจะพูดเรื่องนี้ให้คนที่เป็นกรรมาธิการทราบว่า มันสับสน มันหลอกใช้อำนาจคนที่เก่งเนี่ยเขาหลอกใช้อำนาจอยู่แท่งนี้ ก็ข้ามไปแท่งนี้ แล้วก็ออกระเบียบแก้ระเบียบให้ประโยชน์ของตัวเองและครอบครัวได้ด้วย ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อไม่ไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะเอ่ยแท่งของของการทำงานเนี่ยท่านก็รู้กันอยู่ ผมทำไมพูดประเด็นนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย เหตุผลก็คือว่า วันนี้คำสั่งสามคำสั่งนั้นนะฮะท่านมีผลเหมือนกับการยุบเลิกเหมืองทองนะฮะท่านไปยึดเงินที่ครูเขาแก้ปัญหาตัวเองมา สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านน่ะ ถ้ายกเลิกแล้วมันจะเคลียร์กันตรงนี้คืนวิธีการจัดการหนี้สินให้ครูเขาเถอะครับ กฎหมายฉบับนี้จะเป็นบุญคุณกับแผ่นดินมาก ออมสินเนี่ยสี่แสนกว่ารายนะวันนี้หนี้เสียแสนกว่ารายแล้วอ่ะจะทำยังไงฮะฝากกรรมาธิการคิดด้วยครับขอบพระคุณครับท่านครับ